จับจริงแจกจริงได้เป็นเศรษฐีทองล้านกับ CARABAODANG
ผู้โชคดีทองล้านคนที่
สิบสองค่ะ
สิบสอง เช่นกันนะครับได้แก่คุณนิพนธ์ใจดีครับ
ยินดีด้วย
พี่นิพนธ์ยินดีด้วยมากๆเลยนะ
โอ้ย
คาราบาวแจกทองล้านแจกกันต่อเนื่องรอให้คุณมาลุ้นเป็นผู้โชคดีเศรษฐีทองล้านคนใหม่เพียงแค่เขียนบีบส่ง มาที่ตู้ปนสองบางปะกงจังหวัดฉะเชิงเทรา สองสี่หนึ่งสามศูนย์หรือส่งที่กล่องรับชิ้นส่วนตามร้านค้าที่ร่วมรายการนอกจากนี้ยังมีมอไซค์ Honda New Click หนึ่งสองห้าแจกกันทุกวันและนี่คือชมหน้าผู้โชคดีจากเมื่อวานที่ได้รับมอไซค์คันที่ แปดร้อยแปดสิบเอ็ด คุณชุติพลแสงนาคจากจังหวัดลพบุรี
บาวแดงจับจริงแจกจริง
แจกจริงแจกจัดเต็มแจกทั้งปีและผู้โชคดีที่ได้รับมอเตอร์ไซค์วันนี้จะเป็นใครไปลุ้นกันเลย
ขอต้อนรับเข้าสู่กิจกรรมบาวแดงช่วยคนไทยสร้างอาชีพปีสา
บาวแดงช่วยคนไทยสร้างอาชีพปีสาม
ม คาราบาวเขาจับจริงแจกจริงแจกต่อเนื่องยาวๆไปจนถึงสิ้นปีเลยนะ
อ้าวแน่นอนล่ะค่ะคุณผู้ชมกิจกรรมดีๆแบบนี้นะอยากจะบอกคุณผู้ชมว่าพลาดไม่ได้เพราะว่าอะไรคะเรามีของรางวัลมากมายแจกให้กับคุณผู้ชมอย่างต่อเนื่อง
ครับ ของรางวัลปีนี้ก็นี่เลยนะครับมอไซค์ Honda รุ่น New Click หนึ่งสองห้าจำนวนสองร้อยคันแบบนี้นอกจากนี้ยังแจกทองมูลค่าหนึ่งล้านบาทอีกเจ็ดรางวัลรวมรางวัลทั้งหมดมูลค่า สิบเจ็ดจุดแปดล้านบาท
สิบเจ็ดจุดแปดล้านบา ท ง่ายๆนะคะเพียงแค่เขียนบีบส่งค่ะฝา CARABAODANG ให้เขียนคำว่าวิตามิน บี สิบสอง ฝาคาราบาวคันโซเขียนคำว่าตับค่ะตามด้วยชื่อนามสกุลและเบอร์โทรศัพท์ส่งมาที่ตู้ปนสองบางปะกงฉะเชิงเทราสองสี่หนึ่งสามศูนย์หรือกล่องรับฝาที่ร้าน ซี เจ หมอร้านถูกดีมีมาตรฐานและร้านค้าที่ร่วมรายการ
แต่ถ้าคุณผู้ชมเป็นผู้โชคดีได้มอไซค์คันนี้ไปแล้วแล้วก็ผมบอกนิดนึงละกันอย่านะอย่าเอาไปวัดกับใครเขาล่ะ
เอ้าทำไมอ่ะ
อ้าวก็มันเป็นมอไซค์ไม่ใช่สังฆทานเฮ้ย เฮ้ยทันเก่ง
โอ้โห
ยอด
โอ้โห
ไอ้กล้องนี้ดีไอ้กล้องนี้ดีไอ้ปอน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 ไอ้มันมันดีไอ้คนนี้ดีไอ้คนนี้ดีเฮ้ยขนาดช็อตแรงขนาดนี้มันยังทัน
อ๋อเหรอ โอ้โห เออยังยังยังไม่หลุดอ่ะ
เฮ้ยเก่งเก่งเก่งกล้องคนนี้ดี
ไม่หลุดละ
แต่แต่กล้องนี้ไอ้คนนี้ไม่ดีแต่ไม่อยากบอกชื่อชื่ออะไร
คุณจะไปโวยวายกับช่างภาพเขาว่าแต่คุณเนี่ยอะไรอ่ะไม่เอามอไซค์ไปวัดไม่ใช่สั่งอะไร
เอาไหมอ่ะ เอาเอาไปวัดไม่ได้มันไม่ใช่สังฆทานมาโถคุณชิสา
แล้วคุณจะวัดกับดิฉันไหมถ้าอย่างนั้นน่ะ
โอ๊ยตายแล้วมาทรงโหดซะแล้วคุณแม่
เอางี้ดีกว่า มาวัดดีกว่าว่าใครดวงดีใครจะเป็นผู้โชคดีได้มอเตอร์ไซค์คันที่
เออ
แปดร้อยแปดสิบสอง ไป
ครับ
ส่วนใครที่ลุ้นอยู่แล้วอยากจะร่วมลุ้นด้วย
อืม
ก็ต้องไปทบทวนกติกาด้วยเหมือนกันเพราะฉะนั้นไปลุ้นพร้อมกันเลยค่ะ
ดีครับ โกยเลยพี่น้อง
ผู้โชคดีจะอยู่ไหนจังหวัดอะไรภาคไหนอันเนี้ยเราจะได้ลุ้นกันแล้วในอีกไม่กี่วินาทีค่ะก็จะเป็นเหนือใต้ออกตกมีสิทธิ์ลุ้นเหมือนเหมือนกันเลยแต่ผู้โชคดีจะมีเพียงหนึ่งเดียวเท่านั้นค่ะ
โอ้ อะ หนึ่งเดียวเท่านั้นครับ
โอ้โหอ้าวและท้ายที่สุด
ได้ผู้โชคดีแล้ว ผู้โชคดีก็คือคุณอุดมดาทองจากกรุงเทพมหานคร
กติกาลุ้นล้านและมอเตอร์ไซค์สองร้อยคันง่ายๆเพียงส่งฝา CARABAODANG เขียนคำว่าวิตามิน บี สิบสอง ตามด้วยชื่อนามสกุลเบอร์โทรศัพท์เขียนด้วยลายมือเท่านั้นหรือส่งฝาคาราบาวคันโซแล้วเขียนคำว่าตับตามด้วยชื่อนามสกุลเบอร์โทรศัพท์เขียนด้วยลายมือเช่นกัน พับใส่ฝาแล้วบีบส่งมาที่ตู้ปนสองบางปะกงจังหวัดฉะเชิงเทรา สองสี่หนึ่งสามศูนย์ หรือส่งมาที่กล่องรับชิ้นส่วนตามร้านค้าที่ร่วมรายการกิจกรรมเริ่มตั้งแต่หนึ่งมีนาคมถึงยี่สิบสองพฤศจิกายนสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด